พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า น้อมกราบเบื้องบาท พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตายิ่งนัก ผู้ซึ่งจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายหน้า เพื่อนำเวไนยสัตว์ให้พ้นจากห้วงทุกข์อันยาวนาน ในวัฏสงสารนี้ ในยามนี้ แม้พระองค์จะยังมิได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าครบถ้วน แต่ด้วยพระมหาปณิธานอันแน่วแน่ พระองค์ทรงจิตแห่งเมตตามายังพวกเราทุกดวงจิต ผู้แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ พระโอวาทจากพระศรีอริยเมตไตร จงรักซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยการแย่งชิง ความเกลียดชังและความหวาดระแวง แต่ผู้เดินทางสู่แสงแห่งธรรม จงปลูกฝังความเมตตา กรุณามุทิตา